เข้ามือถือผมเลยพี่ครับผู้โดยสารจ่ายเงิน40 บาทยังเข้ามือถือผมเลยและถ้ามีเงิน5,000 บาทมันก็เข้ามือถือผมถูกต้องไหมครับ ผู้โดยสารจ่ายค่าโดยสารผม40 บาทยังเข้ามือถือผมเลยพี่
คือรอ ลุงไปนั่งพักก่อนนะลุง ไปนั่งพักก่อนร้อนแล้วเหนื่อยกินน้ำก่อนปะเชื่อผมเดี๋ยวหาน้ำให้ดื่มปะ เดี๋ยวผมหาน้ำให้ดื่มตอนนี้คือรออยู่นะเนี่ยมีเก้าอี้ให้นั่ง นะครับลุง ตอนนี้รอโอนตังอยู่
ถ้าเงินไม่เข้า
ครับเดี๋ยวเอ้ย
ไอ้ป้า
เทพเอาน้ำให้ลุงขวดเนี่ย
กินยาข้าวไก่ได้เงินไปแล้ว 5,000 บาท
เดี๋ยวพาลุงไปนั่งตรงนู้นไปเอาน้ำให้ขวดหนึ่งไปนั่งตรงนู้นลุงไป เดี๋ยวผมเอาให้นั่งเก้าอี้เลยไป
เดี๋ยวผมน้ำมาให้
เอาไปเอาน้ำให้ขวดหนึ่งไปเหนื่อยแล้ว
ไม่พี่ต้องให้ผมเข้าโรงพยาบาลพระมงกุฎก่อนที่จะให้ใช่ไหม
ก็ลุงเชื่อผม ลุงไม่ต้องปีนแล้วเหนื่อยแล้วปีนอะไรนักหนาล่ะ เดี๋ยวเขาโอนให้ใจเย็น
ผมขับรถมา
ครับ
ผมขับมอเตอร์ไซค์มาจากหน้าที่บ้าน38ผมขับมอเตอร์ไซค์แบบหน้าที่38มาก็เหนื่อยแล้วพี่
โอเคครับครับ
ขับมอเตอร์ไซค์มาจากหน้าที่บ้าน38ผมก็เหนื่อยแล้วแล้วผมก็ไม่เสียค่าไปยังอีก200
บัตรคิวเจ้าที่นู่นเลยเสื้อเหลืองด้านนู้นเลยครับ
มันโกหกอย่างนี้มาหลายครั้งแล้วพี่โกหกผมนะผมจนผมชินชาแล้วพี่
รอโอนอย่างเดียว
มันโกหก10 วัน
เช็คสถานะให้แล้ว ไม่ปีนแล้วลุงเหนื่อยแล้ว
ลุงจะปีนเพื่ออะไร
พี่ครับ
ลุงจะปีนเพื่ออะไร
ครับผมมานั่งกับผมดีกว่าลุงไป
ลุงจะปีนทำไม
ถ้าคุณไม่จ่ายเงินผมผมไม่ยอม
เขารอโอนอยู่ปะ
ใจเย็น
ฮะ
รอผมอย่างนี้กี่ครั้งแล้ว
ไม่ได้รอให้ลุงนั่งก่อนเหนื่อยแล้วปีนเหนื่อยแล้ว
และแท็กซี่โอเคเมื่อไหร่จะให้กู
โอเคครับนั่งนี่ก่อนปะเชื่อผมอะลุง
ถามเลยเมื่อกี้ดูดิ
ครับ
มันหลอกให้ผมไปธนาคาร
นั่งกินน้ำก่อนปะ เหนื่อยแล้วปีนอะไรนักหนาแล้วปะ
พี่ปล่อย
ตอนนี้ผมตกงานแล้ว เขาแก่เขายึดรถผมไปไอ้กุลามันบอกว่าจะให้แท็กซี่โอเคผม ไหนล่ะแท็กซี่โอเค มันบอกว่าให้เลือกมันกลับมาเป็นรัฐมนตรีอีกแล้วมันจะให้แท็กซี่โอเคผม มันไม่ได้หลอกผมคนเดียว มันหลอกเพื่อนๆแท็กซี่ไปเมืองทองธานี ก่อนมันเป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรมนะ ผมถามว่าถ้าวันนี้จ่ายผม 5,000 บาท แล้วถ้าชีโอเคผมไม่ได้จะจ่าย และเงินกู้ 10,000 บาทธนาคารออมสินจะให้ผมเมื่อไหร่ ที่ ธนาคารออมสินอ่ะ10,000 บาทจะให้ผมเมื่อไหร่ ถ้าคุณไม่ให้ชีโอเคผมคุณให้เงิน 10,000 บาทผมเนี่ยผมจะเอาเงิน 10,000 บาทไปดาวน์รถแท็กซี่ พี่เข้าใจความหมายไหมถ้าคุณไม่ให้ชีโอเคผมคุณให้เงิน 10,000 บาทผมธนาคารออมสินผมจะเอาเงิน 10,000 บาท ผมจะเอาเงิน 10,000 บาทไปดาวน์แท็กซี่ เข้าใจไหมครับ
ลุงจะเป็นลมไหมเนี่ย ลุงพักผ่อนมานั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
มึงหลอกลวงกูมากี่ครั้งแล้ว
ลุงกินน้ำก่อนอ่ะ กินน้ำใจเย็นก่อนอ่ะ
มึงต้องให้กูเข้าโรงพยาบาลก่อน
ไม่กินน้ำก่อนเหนื่อยแล้วเอาเชื่อผม อ่ะทานน้ำครับ
ป๋ารู้จักผมตั้งแต่ เนี่ยรู้จักผมตั้งแต่เป็นนายสิบอยู่นี่กิดดาวกิดดาว
ครับเอาทานน้ำก่อนเลย เอาผมเอาน้ำมาให้น้ำเย็นๆ
ตอนผมเป็นหัวหน้าข่าวยกรรมใครสกาย
กระเป๋า กล้องเลยใช่ไหม
ขายแบบเข้าเลยครับ
มาพี่ลงมาเดี๋ยวตกครับเดี๋ยวตก มาพี่เดี๋ยวตกครับ มาเป็นไหมอ่ะ ระวังครับ อย่าเข้าอย่าเข้า